สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสะพานเทพสุดากันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สะพานเทพสุดาเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด สอง ช่องจราจร ข้ามเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์จากบริเวณแหลมโนนวิเศษ ตำบลโนนบุรี อำเภอสัสขันธ์ถึงบริเวณเกาะมหาราช ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดสะพานเทพสุดาอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สะพานเทพสุดาเป็นโครงข่ายเชื่อมเส้นทางคมนาคม รวมถึงการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ฝั่งตะวันออก นอกจากนี้บนสะพานเทพสุดายังสามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงาม บริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำลำปาวได้อย่างชัดเจนอีกด้วย
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวบ้านของเรากันนะคะ บ๊ายบาย